โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าคู่ของหนุ่มพีคกองทัพพีคกับนางเอกสาวคนสวยนะคะ อย่างสาวมิ้นท์รัญรวี ตอนนี้ได้รับความสนใจนะคะ จากแฟนๆเนี่ยเป็นอย่างมาก มีการจิ้นนอกจอเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวในตอนนี้ หลังจากที่นะคะ FC แฟนคลับที่ติดตามหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์ได้เห็นพวกเขาทั้งสองคนนะคะเล่นละครด้วยกัน ซึ่งภายในละครเองเนี่ยโอ้โห เมื่อแฟนๆได้ดูได้ติดตามนะคะ ต่างก็เชียร์ก็จิ้นหนักมาก เพราะว่าในเรื่องของเคมี ต้องบอกเลยว่าหนุ่มพีคกับสาวมิ้นนะคะ คือเคมีเข้ากันลงตัวสุดๆเลยแหละค่ะ ซึ่งหลังจากที่ละครจบแล้วเนี่ยคู่จิ้นนะคะ หนุ่มพีคกับสาวมิ้นก็ได้รับความสนใจนะคะ จากแฟนๆเป็นอย่างมาก มีการจิ้นนอกจอเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม และทุกๆครั้งนะคะณตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนๆเองก็ยังคงจับตามองนะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่นี้อยู่ไม่น้อย เพราะทุกครั้งนะคะ เวลาที่หนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญรวี มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าโพสต์อะไรต่างๆ ออกมาผ่านช่องทางโซเชียล ทั้งสองคนนะคะก็มักจะมีการเข้าไปกดไลค์ให้กันแทบจะทุกโพสต์ อีกทั้งยังมีการเข้าไปคอมเมนต์แซวกันไปมาอีกด้วยคุณผู้ชมคะล่าสุดนี้นะคะ หนุ่มพีคกับสาวมิ้นก็ได้รับความสนใจค่ะจากแฟนๆเป็นอย่างมาก เมื่อทั้งสองคนนะคะได้ควงคู่กันไปดูคอนเสิร์ต ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มี FC แฟนคลับนะคะ ต่างแชร์คลิปวิดีโอ ที่ทั้งสองคนควงคู่กันไปดูคอนเสิร์ตออกมาผ่านช่องทางโซเชียลเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ ซึ่งก็คือช็อตดังกล่าวนี้เลยคุณผู้ชมคะหนุ่มพีคกับสาวมิ้นนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยนั่งดูคอนเสิร์ตข้างๆกันนั่นเอง เมื่อ FC แฟนคลับเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องถ่ายคลิป ต้องถ่ายรูปภาพเอาไว้นั่นเอง เพราะต้องบอกเลยว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักเอามากๆจริงๆสำหรับคู่นี้นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับที่ติดตามคู่นี้ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมีการเข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญรวีกันอย่างเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนนะคะแฟนๆก็บอกค่ะว่าข้างๆนั้นแฟนปะคะน่ารักนะคะ กรี๊ดค่ะกรี๊ดแล้วก็มีคำว่ากรี๊ดเนี่ยมากมายจริงๆคุณผู้ชมคะอีกทั้งยังมีการบอกต่อด้วยนะคะว่าน่ารัก มีเขินนะคะหลบหลังแฟนด้วย น่ารักมากเลยนะคะพีคมิ้นพีคมิ้นไปดูคอนด้วยกันน่ารักมากๆนะคะโหยสุดยอดนะคะ มีเขินอายหลบหลังน้องมิ้นด้วย พาแฟนมาเปิดตัวนะคะ โอ้ยน่ารักไม่ไหวแล้วนะคะแม้คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าช็อตดังกล่าวนี้ของหนุ่มพีคกองทัพพีคกับสาวมิ้นท์รัญรวี ทำเอาแฟนคลับนะคะเมื่อได้เห็นแล้วเนี่ยก็อดแซวกันไม่ได้จริงๆเพราะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะของคู่จิ้นอย่างหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์ในตอนนี้ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหมาแรงแซงทุกทางโค้งเป็นอย่างมากก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะทั้งสองคนจะมีโมเมนต์อะไรร่วมกันหรือว่ามีผลงานอะไรร่วมกันนะคะออกมาให้พวกเราที่เป็นแฟนคลับได้ติดตามอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ